โอเค โอเคน้องบอกบอก แป๊บนึงนะลูก ได้ไหมได้เนาะ
นะแป๊บนึงนะ
ได้ไหม อ่ะโอเค วันนี้เป็นไงคะงานแรกในเปิดประเดิมมาที่มีคนเยอะๆอย่างนี้เลยบอก
เออ
จริง
อืม
เหมือนลืม feel ออกอีเวนต์ไปนานแล้ว
เออ
อ่า
<laughs> ออกล่าสุดเมื่อไหร่นะ
เออเป็นไงมันเป็น
เออไม่
feel ที่คิดถึงนะคะ
คิดถึงคิดถึงแล้วก็เหมือนได้กลับมาร่วมงานกับเลอีกรอบนึงก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าหลังจากที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เราก็เหมือนแบบ เนี่ยเพิ่งกลับมาแบบเต็มๆอีกรอบนึงแล้วก็ได้เจอพิธีกรพี่ท็อปแท็บอีกอะไรเงี้ยเลยเหมือนแบบ
อ่า
reunion reunion
อย่างเมื่อกี้มีการแข่งขันที่เราแบบตอบได้ขนาดไหนสำหรับเรา
เราอ่ะ จริงๆเราไม่ได้อยากเล่นเกมขนาดนั้นแต่เราอยากกิน
อ่า
อ่า
เพราะว่าแบบว่าเขาได้ชิมหลายรสอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ตอบได้บ้างตอบไม่ได้บ้างก็เลยเนี่ยแหละเป็นที่มาของรู้สึกว่า
อืม
โอ้เลเขามีหลายรสชาติมากเลยอ่ะ
เออกินเพลินกินสนุกแน่นอน
กินเพลินก็เลยขอมาถุงหนึ่งมานั่งกินระหว่างที่แบบดูเขาแข่งแฟนพันเลแล้วก็นั่งกินไปด้วย
อ่า happy เลยนะ
happy ค่ะ
อันนี้ก็คือเอาเลกลับบ้านเลย
ใช่ว่าจะเอากลับแล้วก็มีรสชาติใหม่ที่อยากได้ก็คือชีสและหัวหอมคือรู้สึกว่า
อืม
ต้องอร่อยแน่ๆ
เอาไปแบ่ง
แล้วก็เมื่อกี้เจอชีสกับพริกเผาก็อร่อยหรือว่าเราอาจจะชอบชีส
อืม อืมได้มาเจอน้องนานีด้วย
ใช่เป็นครั้งแรกที่ร่วมร่วมงานกัน
ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ไม่เคยไม่เคยร่วมงานกับนานี้มาก่อนเลยแต่ว่าเคยดู เอฟ โฟ
อ่
อื
เก่ามาก
าเอฟ
มแบบโก
ไม่เก่าไม่เก่านิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่เก้าอุ้ย
ดูเอฟโฟแล้วก็รู้สึกว่า
นิดหน่อยเออวัยรุ่นวัยรุ่นเขาดูกัน
เวอร์ชันนี้ใหม่
เฮ้ยน้องคนนี้น้องคนนี้แบบน่ารักดีนะพอมาเจอก็
อ่า
โอเคเด็กน่าเอ็นดูจริงรู้สึกว่านานี้ต้องสู้เขาหน่อยนะ
เออ อืม
เขาจะสัมภาษณ์ว่าผมเพิ่งมาถึงครับนี่แบบเฮ้ยเราก็อย่าไปบอกเขาขนาดนั้นนานี้เออเหมือนเราแบบร่วมอีเวนต์เสร็จแล้วเรามาสัมภาษณ์นี่
ไป
เมื่อเมื่อกี้คุณแอบชอบสกายนานี้หรือเปล่าคุณแอบอิมินา
ใช่
คุณอิมินาหรือเปล่า
สกายนานี้หรือ
อิมินาหรือเปล่าไหนลอง
โอ้คือเราเห็นว่าเขาแบบเฮ้ยคือเราก็อยู่กับสกายมานานแล้ววันหนึ่งเราเห็นว่าเฮ้ยสกายมีคู่ใหม่เป็นนานี้มันก็อยากแซวไงรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักแล้วมาเจอนานี้แบบ
อืม
ไม่อยากแกล้งแล้วนานี้ดูเป็นเด็กน่ารักเกินแบบดูเป็นเด็กสู้เราไม่ได้
ตั้งแต่เขาอิมินามาเราก็เห็นน้องชายเราเป็นเวอร์ชั่นแบบนี้ไหม
เออเราเห็นไหม
สกายของเราเนี่ย
ไม่เคย
เออ
<laughs> ไม่เคยแต่ว่าก็รู้สึกว่า
เออ
นานี้ต้องแบบ ต้องสู้สกายหน่อยนะ
อืม
อืม
น้องเรานี่ไม่ธรรมดา
ไม่ต้องสู้เขายอมนะปกติเขาไม่ยอมให้คุณแต่เขาจะยอมนานี้นะ
เขายอมนะ
เออ คุณรู้หรือไม่
มัน feel เหมือนเพิ่งรู้ความจริง
มันเป็นอย่างนี้สินะ
เออ
<sighs> คนไม่ใช่ไง
เออ
เออคนไม่ใช่ทำอะไรมันก็แบบไม่เข้าตา
อืม
อื ม
อ่ะอีกอันนึงไม่ต้องลุ้นก็คือความรักของเราตอนนี้เป็นไงคะเพิ่ง anniversary อะไร
ใช่ anniversary ไปก็เหมือนจะลงทีหน่อยเพราะว่า anniversary เสร็จปุ๊บ มันก็เป็นวันเกิดเขาอีก
อ่า
อ่า
มันก็เลยค่อนข้างถี่แต่หลังจากนี้ก็ หลังจากนี้ก็จะมีวาเลนไทน์อีก
อ่า
แล้วเดี๋ยวค่อยไปพักไตรมาสสองสามสี่ห้ากันอะไรแบบนั้นค่อยไปพักแบบเดือนหลังๆแล้วกันเนาะ
เป็นไงคะความรักมันแบบ happy มัน fulfill กันยังไงบ้าง
ใช่ค่ะมันมันพอดีกันไปหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงไหนที่เราทำงานเหนื่อยก็มีเขาเป็นกำลังใจหรือว่าวันไหนที่เราแบบรู้สึกว่าอ๋อไม่ไหวแล้วก็มีเขานี่แหละคอยเป็นกำลังใจให้อย่างล่าสุดเขาก็เหมือนแบบพาพาไปออกกองอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่มีคนไปด้วย ก็ขับรถให้ขับไปขับกลับ จนโดนบ่นเล็กน้อยในการขับรถเป็นธรรมดา
มันรู้สึกแบบว่าเรานี่คือแบบคนที่โชคดีมากๆนะที่มาเจอกัน
จริงรู้สึกว่า ดีนะเนี่ยที่ทำบุญมาเยอะอ่ะ
อ่า
มันเออส่งผลสักที่หนึ่งอะไรแบบเนี้ย
อ่า พี่ต้องไปวัดไหนบ้างตอนนี้บอกอยากจะถามกัน
เออลองแนะนำลองแนะนำดูดีไหมว่าเราต้องมูที่ไหนยังไง
น้องมูที่ไหน
ส่วนหนึ่งรู้สึกีว่า
ความรักด
ใกล้วาเลนไทน์แล้วเนาะเออ
เออจริงๆรู้สึกว่าถ้าสมมติเราแบบเหมือนผ่านอย่างตัวแพรผ่านความรักมาเยอะอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะรู้ด้วยตัวเองว่าเราอะต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตเราต้องการอะไรกันแน่ แต่ที่สำคัญกว่าแพรจะรู้อะคือแพรเหมือนให้เวลาตัวเองนานมากตอนที่โสดเหมือนแบบ อยู่กับตัวเองรักตัวเองแล้วก็เหมือนค่อยรู้ว่าเออถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอะเขาต้องรักเราให้เท่ากับที่เรารักตัวเองไม่ใช่แบบเขาเข้ามาแล้วแบบโหงานก็เหนื่อยแล้วแบบขับรถกลับบ้านก็จะประสาทแดกแล้วแล้วมาเจอถ้ามาเจอแฟนประสาทแดกอีกคือ ชีวิตอยู่ไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราต้องการคนที่อยู่แล้วเป็นกำลังใจเป็นแบบความสนุกสนานหรือเป็นเสียงหัวเราะให้เราค่ะ
แสดงที่ผ่านมาก็ไม่มีการที่แบบว่ากระทบกระทั่งอะไรกันเลย ต้องมีอะไรปรับ
โอ้ไม่ค่อย มีอะไรปรับหรอ ไม่มี
ดีจังเลยอ่ะ
ก็แปลว่าแบบมันพอดีจริงๆจนแบบเนาะ
มันเออ มันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อยแต่มันเป็นการกระทบกระทั่งกันที่เหมือน คุยกันแล้วพอพอเรายังเป็นวัยรุ่นมันก็จะมีอารมณ์เข้ามาด้วยแทนที่เราจะคุยกันด้วยเหตุผลมันก็จะมีบ้างว่าแบบ เราไม่พอใจคำพูดเขาเขาไม่พอใจคำพูดเราแต่สุดท้ายมันก็คือการ ทุกคนทั้งสองคนต้องแยกกันไปแล้วแบบ โอเคมาเอาเหตุผลมาคุยกันอะไรเงี้ยมันจะเป็นการปรับที่เพื่อเราไม่ได้เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง
งั้นวาเลนไทน์นี้จะหวานกว่าวันเกิดอีกหรือเปล่า
เออ
เราจะให้
คือวาเลนไทน์อ่ะ
เอาให้ยังไง
ต้องไปถ่ายหนัง
โอ้ย
ก็ไปที่ตรงเลย
ทำงานวาเลนไทน์
เออแล้วมันยังไงซิ
เออ เอายังไงต่อ
ก็บอกเขาแล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปเดทกันวันอื่นนี่ก็บอกว่า
อ่ะ
เออดีเพราะวันอื่นอ่ะดอกไม้ก็จะไม่แพงด้วยร้านก็ไม่ต้องจองด้วยเราแบบเราไม่ได้แบบเราไม่ต้องแบบตรงวันเป๊ะๆหรือว่าต้องไปแบบ คือเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรยุ่งยากค่ะทั้งคู่สมมติเย็นนี้นะกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเย็นนี้เราไปกินร้านนี้ดีกว่าถ้าไปถึงร้านปุ๊บคนเยอะก็ ไม่มีความอดทนด้วยก็ไม่กินละเดี๋ยวค่อยมากินวันอื่นที่คนมันน้อยๆก็จะถามพนักงานเลยว่า ร้านถ้าอยากมาตอนไม่มีคนกี่โมงคะบ่ายสามอ๋อเดี๋ยวหนูกลับมาใหม่บ่ายสามวันอื่นอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งเขาเข้าใจทุกเราตลอดใน part การที่แบบเออถ้าเราติดงานแล้วอาจจะแบบเวลาให้เขาน้อยอะไรเขาก็เข้าใจหมด
ใช่เขาเข้าใจเขาก็จะมีอะไรทำของเขาเขาก็เล่นเกมกับเพื่อนเขาก็ทำนู่นทำนี่ของเขารอเนี่ย
อ่านอกจากความรักปีนี้เป็นยังไงบ้างผลงานอะไรยังไงให้ติดตามบ้างจ๊ะ
งานงานเออ
ปีนี้หนูมีหนังเรื่องท่าแร่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ที่เล่นกับมีพี่เจมส์จิมีเอ่อมีนพีรวิทย์มีน้องพอมีพี่เอกธเนศมีพี่เอียงด้วยคือหลายตัวมีแบบ มี แบบเขาเรียกว่าสุดยอดสุดยอดใช่ส่วนผู้กำกับก็คือพี่ฟุยที่กำกับธี่หยดค่ะ
ทางนั้น
ไม่อยากให้รอติดตามเป็น อีกหนึ่งเรื่องที่ร่วมงานกับสหมงคล
อืม
เรื่องนี้หนูรู้สึกว่า น่ากลัวกว่าเทอมสามอีก
หรอ
อืม ใช่
ยังไงมันยังไง
ใน part ความรู้สึกตัวเองตอนอ่านบทตอนอะไรรู้สึกว่าเออน่ากลัวน่ากลัว
อ่า
แต่รับ รับเพราะว่ารู้สึกว่า น่าเล่นมากๆ รู้สึกว่าอยากท้าทาย มันจะทำให้หนูแบบก้ามก้าวก้าวข้ามผ่านกำแพงอะไรบางอย่างในในการแสดงก็เลยรับเล่น
อย่างพี่คุยเองเขาก็แบบเอกอุทางด้านแบบภาพยนตร์ไปอย่างก่อน
มาทางนี้เลย
ใช
ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเนาะเกรงไหมร่วมงานกับเขาเนี่ย
่ ใช่ ตอนแรกก็เกรงอยู่ แต่พอแบบอยู่ไปนานๆรู้สึกว่าโอเค เราจะรู้สไตล์การทำงานของพี่คุยแล้วว่าพี่คุยทำงานประมาณไหนเราก็รู้สึกว่าเออหายเกรงแล้วก็พี่คุยเป็นคนชัดเจนมากค่ะในการที่แบบสมมติซีนนี้อยากได้อะไรแบบนี้เราก็พอรู้ว่าเขาอยากได้ภาพแบบไหน เราก็ทำตามแบบนั้นก็คือจะจบก็ไม่มีอะไรก็ easy ทำงานง่ายมากทำงานเร็วกันมาก
เอาแล้วงานเพลงอะแพร
งานเพลงปีนี้
เออ
ยังไม่แน่ใจ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวหนูถ่ายหนังเสร็จแล้วหนูกำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งด้วยที่เป็นซีรีส์ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น
อ่าอันนี้ก็ติดตามงานแสดงยาวๆ
ใช่ค่ะติดตามงานแสดงสำหรับปีที่แล้วที่ใครถามงานแสดง ปีนี้มีงานแสดงแล้วค่ะ
ปีนี้มาแล้วนะจ๊ะ
แต่งานเพลงเดี๋ยว มันอาจจะต้องแบบสลับสลับกันนิดหน่อย อาจจะต้องรอนิดนึง
อ่า
เราได้เจอกันแน่นอน
ใช่ค่ะ ได้เจอกันแน่นอนยาวๆ
โอเค
อ่าโอเค